องสาม
สวัสดีครับ ชื่อสามเณรมนต์ บ่ายน้อยอยู่โรงเรียนฝางธรรมศึกษานะครับ แล้วก็ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัทที่รับชมรายการวชระ ONAIR นะครับ ทุกท่าน ความสุขเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากมีกันทั้งนั้น นอกเหนือไปจากชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และร่ำรวยเงินทอง แต่จะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตมีความสุข สามเณรมีข้อแนะนำดีๆมาฝากให้ทุกท่าน ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขในยุคโควิด -19 นะครับ 5 ประการ 1. อย่าไล่ตามความสุข แทนที่จะไล่ตามความสุข ให้หันกลับมาดูว่าอะไรบ้างที่ทำให้มีความสุข เช่น ได้ท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แต่ช่วงนี้อาจเป็นช่วงโควิดนะครับ เราก็อาจท่องเที่ยวแค่ได้ ในอำเภอหรือว่า ตำบลข้างๆนะครับ นอนหลับให้สนิททุกคืน หรือ ได้สังสรรค์กับเพื่อนสนิท จากนั้นให้ลิสต์ออกมาเป็นข้อๆและ จัดลำดับสิ่งที่ทำให้มีความสุขนั้น 2. ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา คือ อย่ามัวแต่โทษคนอื่นว่าทำให้เราไม่มีความสุข แต่ให้บอกกับตัวเองว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความรู้สึก ในเมื่อ ใดก็ตามที่เราควบคุมสิ่งด้วยตัวเองได้ ก็ช่วยให้มีความรู้สึกมีความสุขขึ้นได้ 3. เลิกเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อเทียบ กับคนอื่นแล้ว ไม่เห็นว่าคนอื่นดีกว่า หรือทำอะไรได้ดีกว่าตัวเอง มีแต่จะทำให้รู้สึกแย่ลงเปล่าๆ แต่ในทางกลับกันหากเลิกนำตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเท่านั้น 4. ทำในสิ่งที่ใจอยากทำ การได้ทำสิ่งที่ใจอยากทำจะช่วยเพิ่มพูนความสุขให้กับเราได้เป็นอย่างดี ได้ <coughs> เดินทางท่องเที่ยว ทำอาหารหรือวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า และเราทำได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็ยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้น 5. และข้อสุดท้ายนะครับ เปิดใจ นะครับ เปิดใจให้กับคนที่ไม่รู้จัก เมื่อเลี่ยงไม่ได้กับการติดต่อพูดคุยกับคนแปลกหน้าหรือ ที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ก็ควรจะปรับความรู้สึกของตนเอง ให้มองคนเหล่านั้นในแง่บวก ก่อนที่ เรายังไม่รู้จักตัวตนของเขา เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเปิดใจให้กับเรื่องง่ายๆแบบนี้ได้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นนะครับ ท้ายนี้ <coughs> สามเณรก็ขอบคุณ โครงการวชระ ONAIR นะครับ ปลูกปั้นเผยแผ่พุทธศาสนาสู่ยุค New Normal ศูนย์ศึกษาพุทธ ศาสนาวันอาทิตย์วัดสันตำเปาตำบลแม่คาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่ พุทธศาสนิก การเผยแผ่พระพุทธ ศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ขอบใจและ ขออนุโมทนา ขอให้ทุกท่าน มีความสุขพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะ โรค <coughs> ไวรัสโควิด -19 ขอทุกท่านจงมีความสุขคิดหวังประการใด ขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนามีความสุขพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขเจริญพรทุกคนทุกท่านด้วยเทอญเจริญพร